มากันที่ไวยากรณ์ของเรานะคะ อันแรกเลยนะโครงสร้างนะคะก็หนึ่งใหญ่ เขาบอกว่าคำนาม ตามด้วยคำช่วยกะ แล้วก็มีคำว่าโฮชิเดสโฮชิมีความหมายว่าต้องการหรือว่าอยากได้ สมมุติว่าเราอยากได้อะไรเนี่ยให้เอาคำนามไปไว้ข้างหน้า ตามด้วยคำช่วยกะ แล้วถึงจะเอาคำว่าโฮชิมาใส่ต่อท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาดูข้อหนึ่งกลมๆนะ私は友達が欲しいです。私は友達が欲しいです。ทีละส่วนนะ私คือฉันใช่ไหมคะ มีคำช่วยวะเนาะ แล้วก็สิ่งที่ต้องการคือ友達แน่นอนว่าเราเอาคำว่ากะไปใส่ต่อท้ายคำนามที่เราต้องการ จากนั้นปิดท้ายด้วยคำว่าอะไรจ๊ะโฮชิเดสซึ่งหมายถึงอยากได้นั่นเอง ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ตัดคำว่าวัตชิวะออกนะ เหลือแค่โทโมดจิกะโฮชิเดสมันก็จะมีความหมายว่าอยากมีเพื่อนนั่นเอง อยากได้อยากมีก็เหมือนกันใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าเขาให้ตัวนี้วัตชิวะขึ้นต้นก่อนนะคะ มันก็จะมีความหมายว่าฉันอยากมีเพื่อนนั่นเอง มากันที่ข้อที่สองกลมๆบ้างตัวนี้ก็บอกว่า今何が一番欲しいですか今何が一番欲しいですかก็มีความหมายว่าตอนนี้เนี่ยอยากได้อะไรที่สุดทีละส่วนก่อนนะคะอิมะหมายถึงตอนนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีคำแสดงคำถามนะคะว่านานิ แล้วก็ตามด้วยคำช่วยกะ แล้วก็มีคำว่าอิจิบัง อิจิบังก็คือที่สุดใช่ไหมคะ ด้านหลังเนี่ยเราใส่คำว่าอะไรลงไปโฮชิเดสกะมันเป็นคำถามนะ เพราะว่ามีคำว่ากะต่อท้ายด้วย เพราะฉะนั้นอิมะนานิกะอิจิบังโฮชิเดสกะจะมีความหมายว่าตอนนี้เนี่ยอยากได้อะไรที่สุด สิ่งที่เราอยากได้เราเอาขึ้นต้น ตามด้วยคำช่วยกะ แล้วก็ปิดด้วยคำว่าโฮชิเดสเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาอยากได้อะไรคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เขาเอาคำว่าคุรุมะขึ้นต้น จากนั้นก็ตามด้วยคำช่วยกะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่าโฮชิเดสมันก็จะได้เป็นคุรุมะกะโฮชิเดสคุรุมะกะโฮชิเดสอยากได้รถยนต์ เห็นไหมคะ สิ่งที่อยากได้เนี่ยเอาวางข้างหน้าตามด้วยคำช่วยกะก่อน แล้วถึงจะเอาคำว่าโฮชิไปใส่ต่อท้ายเขานะ มากันที่ข้อที่สามบ้าง ตัวนี้เขาบอกว่าโคโดโมกะโฮชิเดสกะโคโดโมกะโฮชิเดสกะมีความหมายว่าอะไรคะ ทีละส่วนก่อนเนาะ ตัวนี้ก็เป็นคำถามนั่นแหละ มีคำว่ากะต่อท้าย โคโดโมก็คือเด็กหรือว่าลูกเนาะ มีคำช่วยกะ ด้านหลังโฮชิเดสึมีกะด้วย เพราะฉะนั้นแล้วโคโดโมกะโฮชิเดสกะเป็นการถามว่าอยากมีลูกไหม ก็ถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าอยากมีลูกไหมนั่นเองเนาะ คนตอบคนนี้เขาตอบว่าอะไรจ๊ะอีเออีเอหมายถึงไม่หรือว่าเปล่าใช่ไหมคะ พอปฏิเสธปุ๊บด้านหลังเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นด้านหลังก็ต้องเป็นรูปปฏิเสธไง ไม่อยากได้คำว่าไม่อยากได้เนี่ยเราใช้คำว่าโฮชิคุไนเดสโฮชิคุไนเดส จำได้ใช่ไหมการทำรูปปฏิเสธของคำคุณศัพท์อิเนี่ยอ่าอย่างเช่นคำว่าโฮชิใช่ไหมจ๊ะโฮชิเนาะโฮแล้วก็ชิถ้าจะทำให้เป็นรูปปฏิเสธเราจะต้องตัดอิตัวนี้ทิ้งแล้วเอาคำว่าอะไรไปใส่แทนคะเอาคำว่าคุไนไปใส่แทนมันก็จะได้เป็นอะไรโฮชิคุไนเห็นไหมโฮชิคุไนก็จะมีความหมายว่าอะไรคะจากคำว่าอยากได้เนี่ยมันก็จะเป็นไม่อยากได้เลยโอเคนะคะโฮชิคุไนเดสโฮชิคุไนเดสก็มีความหมายว่าไม่อยากได้ไม่ครับไม่อยากมีนั่นเองเนาะ มากันที่ข้อที่สองบ้างนะคะข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าคำกริยารูป must คำกริยารูป must คืออะไรมันคือคำกริยาที่เราตัด must ทิ้งนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในไวยากรณ์ตัวเนี้ยตัด must ทิ้งไม่พอให้เอาคำว่าไต้ไปใส่ต่อท้ายไต้ไต้มีความหมายว่าอยากนะคะไต้เดสแน่นอนว่าเดสต้องปิดจบอยู่แล้วเนาะเอาละมาดูอันที่หนึ่งก่อนเขาบอกว่าคำกริยารูป must คำกริยารูป must ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าคำกริยารูป must ปุ๊บเขาหมายความถึงมายกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตัวนี้คำว่าไคมัสไคมัสมีความหมายว่าซื้อใช่ไหมคะตัวนี้มีความหมายว่าซื้อนะถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าให้ใช้คำกริยารูป must แสดงว่าให้เราเอาตัวข้างหน้าคือคำว่าไคเนี่ยมาโดยเราตัดตัวข้างหลังคือคำว่า must ทิ้งเอาแค่คำว่าไคมานะคะและตรงนี้เขาบอกว่าไตเดสใช่ไหมคะสมมติเราเอาคำว่าไตเดสไปใส่ต่อท้ายปุ๊บไตเดส แน่นอนว่าไต้มีความหมายว่าอยากหรือว่าต้องการมันก็จะมีความหมายว่าอยากหรือว่าต้องการซื้อนั่นเองอยากซื้อหรือว่าต้องการซื้อนะคะมากันที่ข้อที่สองบ้างตัวนี้เขาบอกว่าคำกริยารูป must รูป must ก็คือเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าตัด must ทิ้งเอาแต่ตัวหน้ามาต่อท้ายด้วยคำว่าไตเดสรูปประโยคนี้เราใช้ตอนที่เรากำลังจะบอกว่าต้องการจะทำอะไรนะคะต้องการจะทำอะไรเราสามารถใช้คำช่วยโอหรือว่ากะในการชี้กรรมนะคะในการชี้กรรมนะคะในการชี้กรรมของคำว่าไต้ได้โอเคละ สรุปอันนี้ก่อนเขาบอกว่า กริยารูป must ตามด้วยไตเดสมันใช้เวลาที่เราบอกว่าต้องการจะทำอะไรซึ่งเราสามารถใช้คำช่วยโอหรือว่ากะชี้กรรมของคำว่าไต้ได้นะคะมีวิธีการผันเหมือนคำคุณศัพท์นั่นแหละถ้าจะเป็นการผันเหมือนคำคุณศัพท์หมายความว่ารูปปฏิเสธก็ทำให้เป็นคู่ในอะไรแบบนี้นะคะเอาละมาดูข้อสี่กลมๆเขาบอกว่า私は沖縄へ行きたいです私は沖縄へ行きたいですทีละส่วนก่อนนะจ๊ะเอาคำว่าวาตชิขึ้นต้นใช่ไหมคะวาตชิจากนั้นก็ตามด้วยคำช่วยวะ แน่นอนว่ากรรมเนี่ยเราใช้คำว่าอะไรคะคำว่าโอกินาวะมันเป็นสถานที่โอกินาวะนั่นเองเนาะแล้วก็มีคำว่าเอะ จากนั้นด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่าอิกิไตเดสเอาละอิกิไตมันมาจากคำว่าอิกิมัสนะคะอาจารย์เขียนให้ก่อนมันมาจากคำว่าอิกิมัส เพียงแต่ว่า ตัวเนี้ยเขาใช้กริยารูปหน้า ます หมายความว่าเขาตัดตัวอะไรทิ้งคะเขาตัดตัวข้างหลังคือคำว่า ます ทิ้ง เอาแค่คำว่าอิกิมาเขียนนะคะ เอาคำว่าอิกิเนี่ยมาเขียน จากนั้นต่อท้ายด้วยคำว่าอะไรคะคำว่าไตเดสนั่นเอง คำว่าอิกิมัสมีความหมายว่าไป เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็จะมีความหมายว่าอยากไปนะคะ私は沖縄へ行きたいです。私は沖縄へ行きたいです。ฉันอยากไปโอกินาวา มากันที่ข้อที่ห้าบ้างนะคะ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า私は天ぷらを食べたいですมีความหมายว่าฉันอยากกินเทมปุระทีละส่วนก่อนนะคะ ตัวนี้เนาะ私จากนั้นก็ตามด้วยคำช่วยวะ มีคำมีกรรมก็คือคำว่าอะไรคะเทมปุระเนาะ แน่นอนว่ากรรมเนี่ยเราใช้คำช่วยอะไรในการบ่งชี้คะ เขาบอกตรงนี้แล้วว่าเราใช้โอหรือว่ากะก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโอหรืออาจจะเป็นกะก็ได้เนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่าอะไรจ๊ะทาเบไตเดสนั่นเอง แน่นอนว่าคำว่าทาเบไตเนี่ยมันมาจากคำว่าทา เบมัส ทาเบมัสมีความหมายว่ากิน เขาเอาเป็นกริยารูปหน้ามัสนะคะ ก็คือใช้กริยารูปหน้ามัสก็คือตัดมัสทิ้ง เอาแค่ตัวข้างหน้ามา ซึ่งตัวข้างหน้าก็คือคำว่าทาเบะนะคะทาเบะจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยคำว่าไตเดสเอาละเพราะฉะนั้น私は天ぷらを食べたいです。私は天ぷらを食べたいです。ฉันอยากกินเทมปุระ อันนี้ก็คือข้อที่ห้านะคะ มากันที่ข้อที่หกบ้างนะคะ ข้อที่หกเนี่ยเขาบอกว่าโคเบะเด何を買いたいですか神戸で何が買いたいですかเอาละทีละส่วนนะคะ ตัวนี้เขาเอาสถานที่ขึ้นต้นก่อนโคเบะแล้วก็ตามด้วยคำช่วยเดนะ ตามด้วยคำช่วยเดแล้วก็มีคำแสดงคำถามคือคำว่านานิมีคำช่วยสองตัวนะคะ เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้ระหว่างโอกับกะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ใช้คำว่าอะไรคะไคไตเดสกะตัวนี้เป็นคำถามใช่ไหมคะไคไตนั่นแหละ เพียงแต่ว่าด้านหลังเป็นคำถามก็ใช้คำว่ากะใส่เข้าไปเดสกะไคไตตัวนี้มาจากคำว่าไคมัสนะคะไคมัสอาจารย์เขียนให้ก่อนนะ ไคแล้วก็มัสแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นกริยารูปมัสใช่ไหมคะกริยารูปมัสก็คือเราจะต้องตัดอะไรทิ้งคะตัดมัสทิ้งนั่นเอง เอาแค่ตัวข้างหน้ามาใช่ไหมเอาคำว่าไข่ไข่ก็เป็นตัวนี้ จากนั้นก็ตามด้วยคำว่าใต้ แน่นอนว่าเดสกาใส่ต่อท้ายเข้าไป เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็จะได้เป็นโคเบเดนานิโอไคไตเดสกาโคเบเดนานิโอไคไตเดสกาก็มีความหมายว่าอยากที่จะซื้ออะไร ที่โกเบคำตอบนะคะเราอยากซื้ออะไรล่ะเราก็เอาคำนามตัวนั้นตัวนี้เขาให้คำว่าคุซึคุซึก็หมายถึงรองเท้าเนาะตามด้วยคำช่วยโอหรืออาจจะเป็นกะก็ได้แล้วก็ตามด้วยคำว่าไคไตเดสเอาละทีละส่วนก่อนเราก็เอาคำนามตัวนั้นใช่ไหมคะสิ่งที่เราอยากได้คุซึแน่นอนว่าตัวนี้มันต้องตามด้วยคำช่วยโอหรืออาจจะเป็นกะก็ได้เนาะและด้านหลังก็ใส่คำว่าไคไตเดสมีความหมายว่าอยากซื้อรองเท้าโอเคเนาะ มากันที่ข้อที่เจ็ดกลมๆนะคะข้อที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าโอนาคากะอิไตเดสคาระนานิโมทาเบตะคุไนเดส โอนาคากะอิไตเดสคาระนานิโมทาเบตะคุไนเดสเอาละทีละส่วนนะคะตอนนี้ก็บอกว่าโอนากะโอนากะก็คือท้องใช่ไหมคะตามด้วยคำช่วยกะแล้วก็มีตัวนี้คือคำว่าอิไตอิไตหมายถึงเจ็บเนาะอิไตเดสแล้วก็มีคำว่าคาระคาระใช้ในการบอกสาเหตุหรือว่าเหตุผลนะคะเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยปวดท้องด้านหลังเขาบอกว่าตัวนี้นะเขาใช้คำว่านานิโมนานิโมเนี่ยจะต้องอยู่คู่กับประโยคปฏิเสธตลอดนะคะด้านหลังเขาก็ให้ประโยคปฏิเสธมาเขาบอกว่าทาเบตะคุไนเดส ทาเบตะคุไนมีความหมายว่าอะไรคำว่าทาเบตะคุไนมันมาจากคำว่าทาเบไตตัวนี้ทา เบ ไต แต่ทีนี้เนี่ยคำว่าทาเบไตเนี่ยมันแปลว่าอยากกินใช่ไหมคะอยากกินแต่ทีนี้ถ้าจะบอกว่าไม่อยากกินแน่นอนว่าเราจะต้องผันให้มันเหมือนกับเป็นคำคุณศัพท์อิก็คือเราจะต้องตัดอิทิ้งแล้วเอาคำว่าคุไนมาใส่ต่อท้ายแทนจากคำว่าทาเบไตซึ่งหมายถึงอยากกินก็จะเป็นทาเบตะคุไนไม่อยากกินนั่นเองแน่นอนว่าเดสเนี่ยก็เอามาปิดท้ายแบบนี้ซะโอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูหมายเหตุกันนะคะหมายเหตุเอาละ เขาบอกว่านะคะไม่สามารถที่จะใช้โฮชิเดสหรือว่าไต้เดสโฮชิก็แปลว่าต้องการอยากได้หรือคำว่าไต้ไต้ก็แปลว่าอยากใช่ไหมคะในการแสดงความต้องการของบุรุษที่สามสมมุติถ้าเป็นบุรุษที่สามเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้คำว่าอะไรคะโฮชิเดสหรือว่าไต้เดสได้ลองมาดูประโยคข้างล่างนะคะ A กับ B คุยกันเนาะ B A เนี่ยเขาพูดถึง C ให้ B ฟังเขาบอกว่า C さんはカメラが欲しいです C さんはカメラが欲しいですมีความหมายว่าอะไรจ๊ะ ทีละส่วนนะจ๊ะตรงนี้เขาบอกว่า C さんอันนี้ก็คือคุณ C เนาะแล้วก็ตามด้วยคำช่วยว่า สิ่งที่อยากได้ก็คือคำว่าคาเมราฉะนั้นก็ตามด้วยคำช่วยกะ คำว่าโฮชิเดสปิดท้ายมันมีความหมายว่าอะไรคุณ C อยากได้กล้อง ในที่นี้เขาไม่ได้พูดถึงความต้องการหรือว่าอยากได้ของตัวเอง แต่เขาพูดถึงความต้องการของบุคคลที่สามไม่ได้พูดถึงความต้องการของคุณ B ที่เป็นผู้ฟังด้วย พูดถึงความต้องการของคุณ C ซึ่งเป็นคนที่เขากล่าวถึงบุรุษที่สามนั่นเอง แบบนี้จะใช้ไม่ได้นะคะ C さんはカメラが欲しいですเนี่ยเนี่ยได้ยินมาว่าคุณ C เนี่ยอยากได้กล้องแหละ แบบนี้ใช้ไม่ได้ เช่นเดียวกันนะคะ ขวามือเราใช้คำว่าใต้กับบุรุษที่สามก็ไม่ได้เช่นกัน คุณ A คุณ A พูดกับคุณ B คุณ A บอกว่า C さんはカメラが買いたいです C さんはカメラが買いたいですแน่นอนนะคะ ดูทีละส่วนก่อน เขาพูดถึงใคร บุรุษที่สามคือ C さんนะคะ C さんはจากนั้นสิ่งที่อยากได้ก็คือคำว่าคาเมราคาเมราตามด้วยคำช่วยกะ แล้วก็ด้านหลังบอกว่าไคไตเดสเห็นไหมคะ ไตมันมีความหมายว่าอยากใช่ไหมคะ เราใช้กริยารูปหน้า must นะคะ ตัวนี้มันมาจากคำว่าไคมัสนั่นเองเนาะกริยารูปหน้า must ก็คือเราจะตัด must ทิ้ง แล้วเอาแค่คำว่าไคเนี่ยแหละ มาใส่ตรงนี้เนาะ แล้วเอาไตต่อท้าย ซื้อก็กลายเป็นอยากซื้อ แต่ทีนี้เขาพูดถึงความอยากซื้อของใคร ของคุณซีนั่นเอง ชี้สั่งคุณซีอยากซื้อกล้องแหละ เราไม่ใช้ใต้กับบุรุษที่สามนะคะ เราพูดถึงคุณซีให้ B ฟัง สรุปว่าคำว่าโฮชิกับคำว่าใต้เนี่ยไม่สามารถใช้กับบุรุษที่สามได้ ทีนี้เรามาดูหมายเหตุอีกอันซึ่งเป็นหมายเหตุอันที่สองบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เราจะเสนอสิ่งหนึ่งหรือว่าเชื้อเชิญคู่สนทนา ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราจะเชื้อเชิญให้คู่สนทนาดื่มกาแฟ เรามาดูข้างล่างนะคะ เวลาที่เราจะเชื้อเชิญคู่สนทนาให้ดื่มกาแฟ เราจะไม่ใช้คำว่าโคฮีกะโฮชิเดสกะโคฮีกะโฮชิเดสกะมันมีความหมายว่าอะไรจ๊ะ ก็คือเขาก็เอาคำนามเนี่ยแหละใช่ไหม แล้วตามด้วยคำช่วยกะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าโฮชิซึ่งมีความหมายว่าอยากได้ อยากได้หรือว่าต้องการกาแฟไหม แบบนี้เหรอ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ หรืออีกอันนึง แน่นอนว่าเราไม่ใช้รูปใต้เหมือนกันนะคะ เราไม่ใช้รูปใต้เหมือนกัน ตัวนี้เขาบอกว่าโคฮีแล้วก็ตามด้วยคำช่วยกะ ด้านหลังเนี่ยใช้คำกริยาใต้โนมิใต้เดสกะ ก็เป็นการถามอีกฝ่ายว่าอยากดื่มกาแฟใช่ไหม อยากดื่มกาแฟไหม แบบนี้เราจะไม่ใช้นะคะ เวลาที่จะเชื้อเชิญคู่สนทนาห้ามใช้สองประโยคนี้ แต่ให้เปลี่ยนไปใช้ตัวนี้แทนโคฮีวะอิกากะเดสกะโคฮีวะอิกากะเดสกะเราเคย รู้มาแล้วนะโคฮีก็เป็นคำนามเนาะเราจะเชื้อเชิญอีกฝ่ายอ่ะให้ใช้โคฮีตามด้วยคำช่วยวะแล้วด้านหลังเนี่ยใช้คำว่าอิกากาเดสกะแทนนะมันก็จะมีความหมายว่าจะรับกาแฟไหมคะแบบนี้หรือเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้ซึ่งก็ใช้คำว่าโคฮีซึ่งหมายถึงกาแฟเหมือนกันแล้วก็ตามด้วยคำช่วยโอด้านหลังเนี่ยเป็นมาเซ็งกะโนมิมาเซ็งกะเป็นคำเป็นการเชื้อเชิญเหมือนกันว่าจะรับกาแฟไหมคะหรือว่าจะรับกาแฟไหมครับนั่นเองนะคะ มากันที่ข้อที่สามใหญ่นะคะข้อที่สามเนี่ยมาดูกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะตรงนี้เขาบอกว่าคำนามที่เป็นสถานที่ตามด้วยคำช่วยเอะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถใช้คำกริยารูปมัสกริยารูปมัสก็คือเอาแค่ตัวหน้ามาตัดมัสทิ้งนะคะหรืออาจจะเป็นคำนามก็ได้แล้วก็ตามด้วยคำช่วยนี้ด้านหลังเนี่ยใช้คำว่าอิกิมัสซึ่งมีความหมายว่าไปคิมัสมาคาเอริมัสก็คือกลับโอเคแล้วอาจารย์เขียนให้ก่อนนะคะตัวนี้คำว่าอิกิมัสมีความหมายว่าไปเนาะคิมัสก็มีความหมายว่ามาคาเอริมัสก็คือกลับ โอเคละตรงนี้เขาอธิบายว่าอะไรคะวัตถุประสงค์ของคำกริยาไปมาแล้วก็กลับเราจะชี้ด้วยคำช่วยนี้เห็นไหมคะนี้อยู่ตรงนี้เนาะวัตถุประสงค์ของการไปมาแล้วก็กลับจะใช้คำช่วยนี้ด้านหน้านั่นแหละไปทำอะไรนั่นเองอย่างเช่นข้อแปดกลมๆตรงนี้ก็บอกว่าโคเบเอะอินโดเรียริโอทาเบนิอิกิมัส โคเบเอะอินโดเรียริโอทาเบนิอิกิมัสมีความหมายว่าจะไปกินอาหารอินเดียที่โกเบเรามาดูทีละส่วนก่อนนะคะด้านหน้าเนี่ยโคเบะอันนี้เป็นคำนามที่เป็นสถานที่ตามด้วยคำช่วยเอะ แล้วก็มีคำว่าอินโดเรียริอินโดเรียริหมายถึงอาหารอะไรคะอาหารอินเดียเนาะแน่นอนว่าใช้คำช่วยโอในการบ่งชี้กรรมแต่ทีเนี้ยด้านหลังเนี่ยเขาให้คำว่าทาเบะ ทาเบะตัวนี้ก็คือตรงนี้นี่เองมันคือกริยารูปมัสแต่ว่าเราตัดมัสทิ้งนะคะมันมาจากคำว่าทาเบมัสนะจ๊ะทา เบะแล้วก็มัสแน่นอนว่ามันเป็นกริยารูปหน้ามัสนะคะตัดมัสทิ้งแล้วเอาคำว่าอะไรคะเอาคำว่าทาเบะเนี่ยแหละเขียนลงไปทาเบะจากนั้นข้างหลังเราต้องใช้คำช่วยอะไรจ๊ะคำช่วยนิเนาะแล้วถึงค่อยอะไรจ๊ะปิดท้ายด้วยตัวนี้ก็คือคำว่าอิกิมัสซึ่งมีความหมายว่าไปเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการไปคือไปทำอะไรคะไปกินอาหารอินเดียนั่นเองเอามาอีกครั้งโคเบะเอะอินโดเรียริโอทาเบนิอิกิมัส โคเบะเอะอินโดเรียริโอทาเบนิอิกิมัสหมายความว่าไปกินอาหารอินเดียที่โกเบเห็นไหมคะวัตถุประสงค์ของการไปของเขาคือไปกินอาหารอินเดียนั่นเองนะเขาไปโกเบเพื่อกินอาหารอินเดียเนาะ ต่อมานะคะเขาบอกว่ากรณีที่คำนาม กรณีที่คำกริยาที่อยู่ด้านหน้านิเนี่ยมันเป็นคำนามที่ต่อท้ายด้วยชิมัสอย่างเช่นนะคะคำนามต่อท้ายด้วยชิมัสอย่างเช่นคำว่าไคโมโนชิมัสไคโมโนชิมัสหมายถึงซื้อของเนาะเบงเคียวชิมัสหมายถึงเรียนหนังสือ แน่นอนว่าตัวนี้แค่ตัวของมันข้างหน้าเนี่ยไคโมโนเฉยๆมันจะเป็นคำนาม เช่นเดียวกันกับคำว่าเบงเคียวเฉยๆมันก็จะเป็นคำนามนะคะถ้าแบบนี้ปุ๊บกับอีกแบบหนึ่งก็คือรูปของคำนามที่มีโอก่อน แล้วก็มีคำว่าชิมัสต่อท้าย อย่างเช่นฮานามิโอชิมัสหรือว่าซึริโอชิมัสแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าด้านหน้าโอฮานามิเฉยๆเป็นคำนามซึริเฉยๆก็เป็นคำนามนะคะโอฮานามิโอชิมัสก็คือไปดูดอกไม้ใช่ไหมซึริโอชิมัสก็คือไปตกปลา ทั้งหมดที่ว่ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไคโมโนะ เบงเคียวโอฮานามิแล้วก็ซึริ เราจะใช้รูปคำนามก็คือตัวของมันข้างหน้าเนี่ยแหละ แค่ตัวข้างหน้านะคะ แล้วตามด้วยคำว่านิอิกิมัสนิคิมัสนิคาเอริมัสนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อเก้าเนี่ยเขาบอกว่าโคเบเอะไคโมโนนิอิกิมัส โคเบเอะไคโมโนนิอิกิมัสมันก็มีความหมายว่าจะไปซื้อของที่อะไรคะโกเบทีละส่วนนะคะ โกเบเนี่ยมันเป็นสถานที่เนาะ เราเอาคำช่วยเอะใส่เข้าไป แล้วตรงนี้แหละคำว่าไคโมโนะเนี่ยแหละมันมาจากตัวไหนคะ มันมาจากคำว่าไคโมโนะชิมัส เราเอาแค่ตัวหน้ามันมา ตัวหน้ามันเป็นคำนามแล้วนะคะ ไคโมโนะเป็นคำนาม จากนั้นเนี่ยเราต้องใช้คำช่วยนิใช่ไหมคะ ในการบอกวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ของอะไรคะ ก็วัตถุประสงค์ของการอิกิมัสไปนั่นเอง มันมีความหมายว่าไปซื้อของที่โกเบ เห็นไหม มากันที่ข้อสิบบ้างนะคะ บอกว่า日本へ美術の勉強に来ました日本へ美術の勉強に来ましたมันมีความหมายว่ามาที่ญี่ปุ่นเพื่อมาเรียนศิลปะ ทีละส่วนก่อนนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นสถานที่เนาะนิฮงจากนั้นก็ตามด้วยคำช่วยเอะ มีคำนามก็คือคำว่าบิจุสึโนะเบงเคียวถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเบงเคียวชิมัสมันจะเป็นคำกริยา แต่ถ้าเอาแค่คำว่าเบงเคียวมาตัวนี้นะเบงเคียวมันจะกลายเป็นคำนามนะบิจุสึโนะเบงเคียวก็คือการเรียนอะไรคะ เรียนศิลปะเนาะ แน่นอนว่าตรงนี้เราใช้คำช่วยอะไรจ๊ะ คำช่วยนี้เนาะ คำช่วยนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้ก็คือคำว่าอะไรคะคิมาชิตะ มีความหมายว่ามานั่นเอง มาเรียนอะไรคะ ศิลปะที่ญี่ปุ่นแบบนี้เนาะ ทั้งตัวคำว่าไคโมโนะกับคำว่าเบงเคียวเนี่ยแหละเป็นคำนามนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีหมายเหตุนะคะ หมายเหตุอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ากรณีที่คำนาม อย่างเช่นพวกงานเทศกาลหรือว่าการแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยวางอยู่ด้านหน้านี้นะคะ พวกงานเทศกาลหรือว่าคอนเสิร์ตวางอยู่ด้านหน้านี้ จะตีความได้ว่าวัตถุประสงค์ของการกระทำก็คือการไปเที่ยวงานเทศกาลหรือว่าชมคอนเสิร์ต อย่างเช่นข้อที่สิบเอ็ดกลมๆเนี่ยเขาบอกว่า明日京都のお祭りに行きます。明日京都のお祭りに行きますหมายความว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไปเที่ยวงานเทศกาลที่เกียวโต โอเคเนาะทีละส่วนนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าอาชิตะอาชิตะหมายถึงวันพรุ่งนี้ แล้วก็ต่อด้วยคำว่าเกียวโตโนโอมัสึริอันเนี้ยเป็นคำนาม ซึ่งโอมัสึริมันเป็นเทศกาลไงใช่ไหมคะ เขาบอกว่ากรณีที่งานเทศกาลหรือว่าอาจจะเป็นคอนเสิร์ตวางอยู่หน้าตัวนี้ก็คือคำช่วยนิเนาะ แน่นอนว่าด้านหลังมีคำว่าอิกิมัสมันจะตีความได้ว่าวัตถุประสงค์ของการไปก็คือไปเที่ยวงานหรือว่าไปชมคอนเสิร์ตนั่นเองเนาะ มากันที่ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เนี่ยเขาให้คำว่าโดโคกะกับนานิกะ มาดูอันแรกก่อน โดโคกะมันมีความหมายว่าที่ไหนสักแห่งหรือว่าบางแห่ง ส่วนนานิกะมันมีความหมายว่าอะไรสักอย่างหรือว่าบางสิ่งบางอย่าง ตรงนี้เนี่ยวิธีการใช้นะคะ เขาบอกว่าเราสามารถเราสามารถละคำช่วยเอะแล้วก็โอที่อยู่ข้างหลังไอ้เจ้าโดโคกะแล้วก็นานิกะได้ อย่างเช่นข้อสิบสองเนี่ยเขาบอกว่า冬休みはどこかへ行きましたか冬休みはどこか行きましたかตัวนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยเขาบอกว่าอะไรจ๊ะ冬休みก็คือวันหยุดอ่าทำไมคะวันหยุดหนาหน้าหนาวใช่ไหมคะตามด้วยคำช่วยวะแล้วก็มีตัวนี้ก็คือคำว่าโดโกกะโดโกกะที่ไหนสักที่หรือว่าบางแห่งใช่ไหมทีเนี้ยเขาบอกไว้แล้วว่าเอ๊ะเนี่ยเราสามารถละได้ใช่ไหมแล้วก็ตัวเนี้ยด้านหลังเขาบอกว่าอะไรคะอิคิมาชิตะกะมันก็มีความหมายว่าในช่วงวันหยุดฤดูหนาวนะคะในช่วงวันหยุดฤดูหนาวเนี่ยคุณได้ไปที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าไปที่ไหนสักแห่งนั่นเองนะคะะคุณได้ไปที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าตัวนี้เขาตอบว่าอะไรให้ก็ไปใช่ไหมแล้วก็บอกว่าฮอกไกโดเอะสกีนิอิกิมาชิตะอันนี้เป็นโครงสร้างเมื่อกี้แล้วบอกวัตถุประสงค์ในการไปนะฮอกไกโดเป็นสถานที่ตามด้วยคำช่วยเอะแล้วตรงเนี้ยสกีสกีเป็นคำนามนะคะคำนามเอาคำช่วยนี้ไปบ่งชี้ส่วนด้านหลังก็บอกอิคิมาชิตะก็คือไปนั่นเองก็คือไปเล่นสกีที่ฮอกไกโดแน่นอนว่าตรงนี้เป็นวัตถุประสงค์ในการไปวัตถุประสงค์ในการไปฮอกไกโดก็คือไปเล่นสกีนะคะมากันที่ข้อที่สามบ้างนะคะ喉が渇きましたから何かを飲みたいです。
喉が渇きましたから何かを飲みたいですตรงนี้นะคะ喉喉がแล้วก็ด้านหลังบอกว่าอะไรนะ บอกว่า乾きましたからからใช้บอกสาเหตุเนาะเป็นเพราะว่าเพราะว่าหิวน้ำนะคะ ตัวนี้เวลาเราจะบอกว่าเราหิวน้ำเนี่ย乾きましたนะคะเราต้องใช้รูปましたหิวน้ำจัง ฉันกำลังหิวน้ำมันเป็นการบอกว่าตอนนี้ฉันหิวน้ำมากๆนะคะ喉が渇きましたからหิวน้ำจังเลย แล้วก็ด้านหลังใช่ไหมคะ ด้านหลังก็บอกว่า何かส่วนตัวเนี้ยโอเนี่ยเราจะเอามาหรือไม่เอามาก็ได้เนาะ แล้วก็ด้านหลังก็บอกว่าโนมิไตเดสโนมิไตมีความหมายว่าอะไร อยากดื่มใช่ไหมคะโนมิไตมันมาจากคำว่าโนมิมัสนะคะโนมิมัสแต่ว่าเราตัดอะไรทิ้งคะ เราตัดมัสทิ้งถ้าเราจะแสดงกริยานั้นว่าอยากใช่ไหม ต้องการแบบเนี้ย เอาคำว่าโนมิซึ่งก็คือตัวนี้โนมิใส่เข้าไป แล้วถึงจะเอาคำว่าอะไรไปเขียนต่อท้ายคะไตนั่นเอง จากคำว่าดื่ม จากคำว่าโนมิมัสซึ่งมีความหมายว่าดื่ม ก็จะเป็นโนมิไตอยากดื่ม โอเคละก็บอกว่าฉันหิวน้ำแล้วล่ะ อยากดื่มอะไรสักอย่าง เห็นไหมคะ ดื่มอะไรสักอย่างเนาะ มากันที่ข้อห้าบ้างนะคะ โก โกเนี่ยเราจะเห็นบ่อยนะ โกแล้วก็ตามด้วยวลีหรือว่าประโยค โกเนี่ยแสดงการพูดที่สุภาพเป็นการยกย่องคู่สนทนา อย่างเช่นนะคะ สมมุติสตาฟในร้านเนี่ยเราจะได้ยินเขาถามเราว่าโกจูมองวะโกจูมองว่ามีความหมายว่าจะรับอะไรดีครับ หรือว่าจะรับอะไรดีคะนั่นเองเนาะ